อ่ะ
ถูกและดีและเห็นผลและเราชอบมาก
ไม่มีใครล้มเขาได้เอางี้ดีกว่า
ๆหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นินนินค่ะ
แม่มดเองค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวมาตัวเด็ดลูกรักของเราที่มันอยู่กับเรามาแบบ
โอ้ยหลายปี
ว่าสองสามปี
ใช่แล้วแต่เราไปบาหลีครั้งแรกอะจำได้เลย
และก็ยังอยู่และก็ยังใช้จนถึงปัจจุบัน
เป็น favorite ที่เป็น sleeping mask ที่ไม่มีใครล้มเขาได้เอางี้ดีกว่าเออ
จริงพูดเลยดีกว่าว่าคือยี่ห้อ Cute Press นะคะเป็นมาร์คที่แบบว่าถูกและดีและใช้และเห็นผลและเราชอบมากๆ
Q Place นะคะ อ่ะ ที่หามาได้เนี่ยแค่สองกระปุกนะนะกูว่านะกูหาไม่เจอกูว่ามันมีเยอะกว่านี้มันมีแบบห้าหกกระปุกอะเยอะมาก
นินหยิบมาหนึ่งกระปุกเพราะว่านินกำลังจะทำรีวิวอัปเดตสกินแคร์ของนินเจาะลึกกันถึงมาร์คตัวนี้ดีกว่า คือที่จะหยิบมาพูดเนี่ยเพราะว่าอะไรยังมีคนสงสัยว่าแบบพี่คะใช้ยังไงคะใช้ตอนไหน
มันช่วยเรื่องอะไร
มันช่วยอะไรเราใช้ไปทำไมก็คือถ้าไม่ดีจริงเราจะแบบมีซื้อตุนขนาดนี้ไหม
ดีจริงไหม
บางทีแบบยังไม่หมดกระปุกเห็นแบบเดินไป Cute Press ก็แบบซื้อตุนเอะอะตุนไว้แล้วอะตัว
ใช่
Sleeping Mask เนี่ยเขาออกมาทั้งหมด สาม สูตรด้วยกันนะคะ ตัวนี้เป็นสูตร original สูตรแรกที่เราชอบมากๆ ก็คือตัว Cute Press eight Hour Full Night Sleep Overnight Mask นะคะ
สมชื่อปะ
สมชื่อจริงๆ ก็คือ
เนื้อข้างในเป็นเนื้อสีฟ้าประมาณนี้นะคะ
ถ้าแปลตรงๆก็คือแบบว่าทาปุ๊บก็เหมือนกับหลับเต็มอิ่มมาแปดชั่วโมงต่อให้อดหลับอดนอนแค่ไหนเดินทางหนักแค่ไหนโบกมาร์กตัวเนี้ยคืนเดียวตื่นมารู้เรื่องจริงๆ
รู้เรื่องจริงที่เราใช้แล้วเห็นผลเลยคือช่วงไหนที่แบบอดหลับอดนอนเอาเป็นว่าหน้าโทรมช่วงไหนโทรมตื่นมาคือแบบกริบเหมือนคนนอนเต็มแปดชั่วโมงอย่างสมมติว่าแบบเราเดินทางอากาศมันแห้งๆอากาศมันไม่เสถียรอะไรเงี้ยแล้วก็หน้าโทรมแบบนอนน้อยอดนอนถ้าใช้ตัวเนี้ยตื่นเช้ามาคือผิวอิ่มน้ำเหมือนคนนอนเต็มอะ
อืม
full night sleep สมชื่อบอกเลย
ใช่ ข้างหน้าเขาจะเขียนเลยว่า for tired look skin ก็คือสำหรับคนที่แบบว่าผิวเหนื่อยผิวโทรมนะคะ ต้องการการดูแลแบบเร่งด่วน วิธีใช้ก็คืออย่างที่บอกว่ามันคือ sleeping mask ก็คือทาตอนกลางคืนจะสามารถทาเดี่ยวๆแบบวันนี้ขี้เกียจทาสกินแคร์ก็คือโบกหนาๆตัวเดียวจบก็ได้
Sleeping mask ใช่โบกหนา
หรืออย่างนินเนี่ยลงสกินแคร์แล้วก็โบกตัวนี้ทับอีกตัวหนึ่งเพื่อแบบว่าเพิ่มความชุ่มชื้น
ๆใช่
เพิ่มการบำรุงให้ผิวแบบอีกขั้นหนึ่งนะคะ
อ่ะสำหรับใครที่ถามว่าถ้าพี่หนูมีสกินแคร์หลายตัวทำยังไงก็คือใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายเอาแค่นี้ดีกว่าถ้ามีสกินแคร์สามตัวลงไปเลยให้ครบสามตัวที่ใช้แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายคำถามยอดฮิตเป็นมาร์คล้างออกไหมคะพี่
สุดท้าย ไม่ต้องล้างออกนะคะ จริงๆแล้วสำหรับถ้าทากลางคืนเพราะว่ามันจะซึมเข้าผิวไปเลยแต่อย่างนินเนี่ยมีแอบขี้โกงนิดนึงแอบเอามาทาตอนก่อนแต่งหน้าตอนกลางวันด้วย
อืมใช่ค่ะ เป็นแบบมอยเจอไรเซอร์แบบนี้ปะ
ใช่ก็คืออย่างสมมุติว่าตื่นเช้ามาอะไรเงี้ย ก่อนจะอาบน้ำแล้วก็แปรงฟันล้างหน้าแล้วก็โบกมาตัวนี้ทิ้งไว้แล้วก็ไปอาบน้ำสระผมกินข้าวเช้า breakfast เสร็จแล้วล้างหน้าแล้วก็ค่อยไปแต่งหน้า
อ่า
ก็คือเหมือนเป็นมาสก์หน้าธรรมดาใช้เป็นแบบนี้ก็ได้
อือฮึ เออแบบนี้ก็เลิศเหมือนกัน
ซึ่งมาสก์ก่อนแต่งหน้าก็บอกว่าช่วยได้เลยช่วยให้ผิวอิ่มฟูแล้วแบบฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วน
ถูกต้องและที่สำคัญก็คือแต่งหน้าติดทนมากขึ้น
ใช่ อันนี้เรื่องจริงย้ำย้ำย้ำ
สำหรับใครที่แบบแต่งหน้าแล้วหลุดระหว่างวันหรือแบบผิวเป็นคราบก็อาจจะเป็นเพราะเราเตรียมผิวไม่ดีก็ได้ถ้าเราเตรียมผิวดีเราก็จะแต่งหน้าติดทนขึ้นเป็นเคล็ดลับนะคะตัวนี้คือมันเหมาะกับคนที่ผิวขาดน้ำต้องการความชุ่มชื่นแล้วก็หนักๆเลยคือผิวโทรมตัวนี้มาช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ
ใช่ เออ ใช่ค่ะ ผิวแห้งผิวมันคือใช้ได้หมดเลยนะคะแล้วก็คนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยเขาบอกว่าปราศจากสารพาราเบนซิลิโคนแล้วก็
อือฮึ ใช่ใช้ได้ทุกสภาพผิว อือฮึ
mineral oil นะคะแต่ยังไงเนี่ยนินฝากไว้สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยคือเราไม่แน่ใจอาจจะแพ้สารที่มันแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้น
อือฮึ เราแพ้อะไรใช่ไหม
ก่อนใช้นี่แนะนำว่าให้ปาดเฉพาะแบบตรงขอบแก้มหรือแบบตรงคางหรือบางส่วนของหน้าก่อนอย่าเพิ่งโบกทั้งหน้านะคะแล้วก็ตอนนี้เขามีแบบซองมาด้วย
อือฮึ ใช่ เฉพาะสีนี้ใครอยากทดลองเขามีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วตอนนี้เป็นครีมซองครีมซองแบบที่ทุกคนแบบถนัดซื้อกันนั่นแหละ
ใช่ เออ นี่แนะนำว่าซื้อแบบซองมาลองก่อนแล้วถ้าสมมติว่าใช้แล้วไม่แพ้ค่อยไปสอยแบบกระปุกเหมือนที่เราเราใช้อยู่
อืม อือฮึ สำหรับ Sleeping Mask ต้องบอกเลยว่า Sleeping Mask ใช้มาหลายยี่ห้อมากแล้วหลายยี่ห้อก็จะมีเนื้อ texture ที่ต่างกันไปแต่สำหรับ Q Play ต้องบอกว่าเขาเป็นเนื้อเจลซึ่งเนื้อเจลเวลาใช้แล้วมันเบาแล้วมันซึมง่ายมันไม่เหนียวเหนอะหนานึกออกป่ะบาง Sleeping Mask บางยี่ห้อมันเป็นครีมหรือเป็นเจลที่ค่อนข้างหนาแต่อันนี้คือเบาแบบดีมากอะคือนี่ชอบเนื้อ
ใช่
Sleeping Mask ที่เป็นเจลแบบนี้มากอันนี้ก็คือใช้มาอุ้ย
สามปีกว่า
สามปีเลย
ตั้งแต่เขาปล่อย product นี้ออกมาจน่ตอนนี้ก็คือยังใช้อยู่เรื่องจริงเลยนะคะไม่ได้จุ
ใช จริงแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ
ใช่เอาไปแช่เย็นอะ
เอออันนี้ชอบ
ฉ่ำๆเลย
ฉ่ำๆฉ่ำๆจริง
สดชื่นสุดนะคะอ่ะเรามาพูดกันถึงอีกสองสูตรหน่อยไหม
อ่ะโอเคอีกสองสูตรเขาจะเป็นตัวสีนี้ออกมาก่อนสีเหลืองตัวนี้จะเป็นช่วยเรื่อง brightening นะคะสำหรับคนที่ผิวหมองคล้ำส่วนตัวนี้พูดคร่าวๆก่อนว่ามันมี cica cica ก็คือคนเป็นสิวจะรู้อยู่ดีแล้วว่าสาร cica ตัวเนี้ยมันจะปลอบประโลมผิวอะเออเหมาะกับคนเป็นสิว
อ่ะ ช่วยฟื้นฟูผิวที่เป็นสิวอย่างใครที่มีสิวผดเล็กๆหรือสิวอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาร์คสีเขียวเนี่ยก็จะช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ช่วยให้สิวอักเสบมันทยอยยุบลงนะคะเขาบอกเลยว่าเหมาะกับ sensitive skin แล้วก็บอบบางแพ้ง่ายค่ะ
ใช่ อ่ะแล้วก็ตัวนี้สำหรับใครที่แบบผิวแบบทรุดโทรมไปจากทะเลโดนแสงแดดผิวหมองคล้ำทรุดโทรมก็คือตัวนี้จะเป็น brightening นะเขาบอกเลยว่ามันเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเป็น overnight mask ที่เป็น brightening นะคะตัวนี้จะช่วยลดเลือนผิวหมองคล้ำให้เรียบเนียนสม่ำเสมอขึ้นตัวนี้สีเหลืองนะคะเขามีวิตามิน บี สาม แล้วก็เขามีวิตามินจากตระกูล citrus เป็นเจลสีขาว
Citrus เขาก็จะช่วยในเรื่องแบบว่าผลัดเซลล์ผิวต่างๆนะคะให้ผิวกระจ่างใสขึ้นเนี่ยมันก็ครอบคลุมหมดเลยนะมีตั้งสามสูตรเหมาะกับสภาพผิวที่แตกต่างกันออกไป
หอมอ่ะ ตัวสีเขียวเนื้อครีมเนื้อเนื้อเจลเขาเป็นยังไง
เป็นเนื้อเจลแต่เป็นสีเขียวแบบนี้แล้วก็จะมีกลิ่นแบบผลิตภัณฑ์สำหรับคนเป็นสิวอ่ะจะคุ้นเคยดีแบบเป็นกลิ่น tea tree oil อะไรเงี้ยอืม
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้ดูชัด อืม กลิ่น แบบ tea tree tea tree oil สามตัวนี้ถ้าให้ชอบนี่ชอบตัวสีฟ้าที่สุดเลยเพราะว่าตัวสีขาวไม่ค่อยได้ใช้เพราะมันจะทำให้หน้าแบบว่า bright bright
ส่วนนินนินก็ชอบเป็นตัวสีฟ้ามากที่สุดแล้วก็ตัวสีเขียวรองลงมาวันไหนที่นินแบบหน้าเป็นสิวหรือแบบมีอาการอักเสบหรือเห่ออะไรเงี้ยนินก็จะโบกตัวนี้ช่วยนะคะก็ช่วยฟื้นฟูผิวได้ดีเหมือนกันเดี๋ยวจะหาว่านินกับแม่มดพูดเวอร์พูดโมเกินจริงนะคะเดี๋ยวเราจะมีภาพขึ้นให้ดูว่าเมื่อเราใช้มาสก์ติดต่อกันสามวันผิวของเราเป็นยังไงนะคะนี่ก็คือภาพ before นะคะแล้วนี่ก็คือภาพ after ของเรานะคะจะสังเกตขึ้นว่า ผิวหน้าจากที่มันแบบโทรมๆรูขุมขนกว้างอย่างเงี้ยค่ะ ผิวมันจะแบบอิ่มฟูจริงๆมันเห็นผลตั้งแต่
อิ่ม คืนแรกครั้งแรกที่ใช้จริงๆ
คืนแรกที่เห็นเลย ใช่แล้วพอมันใช้ติดต่อกันผิวมันก็แบบได้รับการบำรุงมันก็แบบดีขึ้นยิ่งฟูขึ้นนะคะ
อืมอืมหลายคนถามว่า sleeping mask จำเป็นไหมในเมื่อเราทาสกินแคร์สักแบบสามตัวห้าตัวที่มีอยู่แล้วคือจริงๆสกินแคร์มันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วต้องทาอยู่แล้วแต่ว่า sleeping mask เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยเหมือนแบบกู้ผิวเร่งด่วนสำหรับใครที่แบบโทรมแล้วอยากแบบพรุ่งนี้มีงานรับปริญญาหรือพรุ่งนี้แบบต้องแต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นส่วนผสมที่เข้มข้นมากกว่าสกินแคร์ปกตินั่นหมายความว่าเราก็อาจจะอาจจะใช้สักแบบอาทิตย์ละสองสามครั้งอะไรเงี้ยก็จะเป็นผลดีต่อผิวนะคะ
ใช่ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวโทรมหรือว่าแต่งหน้าไม่ติดผิวหมองคล้ำนู่นนี่นั่นก็ลองไปซื้อมาใช้ดูเพราะว่าราคามันไม่แพงเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเสียเงินเยอะมากมายไม่กล้าใช้กระปุกเต็มก็ลองแบบซองก่อนหรือว่าเขามีแบบเป็นแบบแพ็กเกจอันเล็กด้วยก็มี
อืม ถูกต้อง ใช่ค่ะ อือเออใช่อะไรที่เราพกเดินทางตลอดนะคะนะทุกคน
แต่เอาจริงนะเวลาเดินทางอ่ะกูพกกระปุกใหญ่
ก็พกกระปุกใหญ่
เพราะว่าเป็นคนแบบชอบจ้วงมากชอบจ้วงแล้วมันสะใจกว่านะคะอ่ะ
<laughs> ใช่ ก็จะบอกว่าพูดได้เลยว่า Q Press อ่ะเป็นแบรนด์ที่ถูกและดีที่แท้เพราะว่า product ของเขาหลายตัวนอกจากมาแล้วก็จะมี product อะไรมากมายที่แบบว่ามันถูกและดีแล้วมันหาซื้อง่ายจริงๆก็ถือว่าเป็นแบบเออ
กล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าแบบว่าอยากให้ลองจริงๆนะคะ
ใช่อยากให้ลองจริงๆนะคะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนไปแล้วถ้าหากมีแบบว่า product ตัวไหนที่เพื่อนๆอยากให้เราแบบเฮ้ยพี่อยากให้พี่หยิบออกมารีวิวแบบย้ำๆอีกหน่อยหรือว่าแบบมีตัวไหนที่น่าสนใจอะไรอย่างนี้ก็ลองแวะมาคอมเมนต์บอกเราได้นะคะเดี๋ยวเราจะทำวิดีโอให้ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนไปแล้วบ๊ายบาย
เออย้ำๆ
I like you, I like you, I like you. Sorry I never meant to. But who we kidding? It wasn't like I had to say.